ดับต่อจากนี้ไป อาตมาภาพจะได้เทศนาธรรมในมัทุรสูตรมัชฌิมนิกายผูกที่8สืบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมมยาวันโตมันเตงัญญามโนปังคังอัตตาเสหราตังเวสาปันตาติสาเตมังอารัจจาโนกาเลนโตโลหนาจาปเตติลังลันติสาปันนาตัง วิหาเลวาเสนังภิกขาจาราธาเนเสวันนามักกามังอโห สิ ขียาอันกล่าวโดยลำดับมันนี้วันทุแห่งนางธรรมา เราเปิงรู้และในกาละเมื่อพญาตนเจอสัทธาเตสากันตำยังราชาภาวะเป็นพญาเสวยราชสมบัติในลังกาเทพดังงานบานนั้นเนิงเจวาสาวกาม ก็เมลาในเตจังเดินกมบาทแห่งเจ้าเบงโคตังลายอันอยู่ในเวงานอันเจอตะลาปัมปาเตสาปังกาตาในโลหะจนดาบนะโมกาธาตุนังเยงผู้นั้นเจอว่าธรรมา เป็นยิ่งตุกไล่เข็นใจหาเข้าของบอดใดก็โยนในบ้านเทวกามันนันและเยงโพนั้นเตียนยอมนำมาอย่างน้ำและลัวแก่ปงกาลาตั้งลายฝงเอิดและเตียนยอมกินใจ ง ตานพวกเอินและไปสาเวยสร้างเพื่อเก็บหอมลอมรีบเอายังเข้าของเพื่ออันเศษเหลือในติลานเข้าและเรื่องชีวิตแห่งตน อันตรงยากลำบากอยู่มาบ่เมินนานสาวิกามในเตนันและอาจรณาพากันนั่งส่วนในกาละนั้นไปไปนายิงก็กระทำยังการกินจางต้านพวกเอินไปเป็นวันเป็นวัน ก็มาคาเนงใจว่าลากานาเลนาหังตถาโตสาลาคาสาเปเลตามโมนันจาโหตัวสังสาเรสังสาเลลังเจวะลังหัง ส่วนโกนางอันนั้นไปสู่ลากาหักไม่ล้อนั้นผีเสียก็คือโตสะโกทาหักเปียดเบียนเป็นอันสายยมตายเลื่อมเหตุโมหะก็จะเดินไปในสงสาร เสียงกาลาอันนันแลนัตตาโตปาเลธาปุญญังงันวากายกตังกาลนังงันวา นุญามามังปาโภกันสารนังปุญญังส่วนนั้นว่าบุญกุศล อันเนืองเป็นเหตุแห่งเข้าของในภาวะไปนาโกนางลอยบอดใดกะตำในกาลเมื่อก่อนจะแลป่าปังบาปอันใดเป็นเหตุแห่งอันหาโสภากาเข้าของบอดใดนั้นจา นางก็ลอยว่าในกาละเมื่อก่อนจะแลยัตสามาหังกตังปะละเกเหสงสเต็งกาตวานาเจจาโตเจวิสามังสุขาไมงังนัพพะโตปฏิยาตาตัสสมา เหตุดังนั้นก็นางจึงได้กาตามการกินจังการในเรือนแห่งตานพองอ่อนแล้วเรื่องโดยอันยางสุขังอันว่าสุขไม่หังแห่งโกกะเป็นอันกา เหมือนดังแผ่นดินนั้นไกลแต่อากาศเนแลพุทธาปัตโตอายายันโตนิธัมโมโลเกสุตาปันเตพุทธาบุตตาวาโลกัสสามิงวัสสัง กุณาสากาลางยังคโนงันวาขณะอันนี้ก็เป็นขณะงานเกิดมาแห่งพระพุทธเจ้าและธัมโมงันว่าธรรมแห่งพระพุทธเจ้าก็รุ่งเรืองงาม ในโลกเจ้าเพ่งคนตั้งหลายฟงอันเป็นพุทธบุตรมีกูลดังมาสามุตก็เป็นในโลกเนแลในกาลบันเนแลกะโกกามังมายาลัตโทอิตาอัตตานังโน อุทาเลสังสาเลโสนังอาเต มักกะหังกตาสิสังสุโมเคเปโคนังอันว่าพุทธาปาตละขณะอันโกหักได้ แล้วโดยประการต่างๆโกธาเลงางหังอันว่ากูก็มาลำเปิงโยงออกยังตนในกาลบันเนแลโกงันลมมันจมอยู่ในสงสารปล่อยจังยกยอ หัวออกในกาละอันใดจาตุเขงอัมปาติตังเอกังสาตกังมัมมาวิจาติเตนัตตานิกาลังสาเมปาเตกปาวัสสัง กาเลนาวากันสาปะกังพาผลหนึ่งกันโกหากบังเกิดได้โดยงานยากก็เมแก่โกและโกจังกะตัมภาวาเตเปิงในภาวะสกกนั้นพาผลหนึ่งในกาลบันนี้แดเตอ เตจินตังยัสสามาธัมมาสังเยโตตังสาตังอัตตาอัตโตสัทธายัตตานัสสาหันตังอัมปาภาลังสาธัมมาอันว่ายิ่งผู้ชื่อว่าธัมมา ก็มาคาเน่งในใจสัมพอซึ่งส่งแล้วอันเจิญยังผละอานมากแห่งตาเนื้อหายังพางานนั้นเป็นตาในกาลานั้นยาตาในกาลานั้นเจ้าเพ่งโคตั้งหลาย500 ตน ก็อยู่เข้าวัดสาในมหาเวหารนั้นเจ้าวาเตระเตมปาระเตสาทัตตันตาแล้วเจ้าภิกขุตั้งหลาย500 ตนนั้นออกจากความเวหารนั้นแล้วก็เข้าไปสู่บ้าน อันเจอว่าเสวากามเพื่อจังเดินกมบาทโดยอันแลตันตาในกาลานั้นส่วนเยงโพเจอว่าธรรมาบอกเฮอสัทธาแห่งโตนั้นเกิดนั้นยุดเสียนั้นก็ถึงเอาพาเพื่อนเอิง ไปโสอาสนาลาลงนั้นสันนั้นแล้วกล่าวเซิงเจ้าภิกขุตั้งลายตนหนึ่งว่าพันเตข้าแด่เจ้าโกอาหังอันว่าข้าก็กะตำยังพาผืนนี้เป็นพา กับวาสาแล้วจังแก่เจ้าภิกขุตั้งหลายอันอยู่ในเวหารนั้นแลเจ้าโกไปในเวหารอันนั้นจงบอกกล่าวยังภาวะแห่งข้าบังเกิดในภาผืนนั้นแด่เติม กันว่าเจ้าอาตันกล่าวแก่เจ้าภิกขุสันนั้นแล้วถวายยังพาแก่เจ้าภิกขุตั้งหลายตนนั้นแล้วมิโสตามานังก็มาจมชื่นเย็นเดเกิดฉลาบเต็มตน ก็ไปโสยังที่อยู่แห่งตนตาโตในกาลานั้นส่วนว่าเจ้าเพ่งโคนตนนั้นก็ลับเมายังพาเผินนั้นไปสู่เวงานแล้วกล่าวยังกำมันเยงผู้นั้นหากส่งโจอันแก่เจ้า พี่โคตังหลายอันมาพร้อมพาสมจุ่มนมกันแล้วกล่าวว่าจงพาผลนี้แก่เจ้าพี่โคตนองอาจเพื่อนุ่งถาลงตาว่าอันแล้วก็ยังพา เอโกเจ้าเพียงโคตอนหนึ่งก็กล่าวว่าเจ้าโกตั้งหลายจงเฮอแก่ข้าเสียง8 วันเตอเอโกเจ้าเพียงโคตนหนึ่งก็กล่าวว่าเจ้าโกตั้งหลายจงเฮอแก่ข้าเสียง5 วันเตอเอวังกาลัง หาเป็นตาเจ้าเพียงโคตั้งลายปงนานยังกาละเฮอยุดหย่อนลงโดยประการดังนี้แล้วเจ้าเพียงโคตนหนึ่งก็กล่าวว่าเจ้าโกตั้งลายจงเฮอแก่ข้าเพียงวันหนึ่งก่อนเตอข้าก็จ้างนุ่งทาลง ยังพาผืนนั้นจาแลตานโตในกาลานั้นเจ้าเพ่งโคตั้งหลายก็เฮอยังพาเพิ่นนั้นแก่เจ้าเพ่งโคตนนั้นแลส่วนวานเจ้าเพ่งโคตนนั้นก็ลำเมาพานตันยิบย้อมดีงาม ไปใส่กำปาพินทุกุมยังพานานขึ้นสู่ที่อันเตียวจมคมแก้วไปเสียง7 บาทย่างแล้วในปัตตาวาละบาทย่างอันสุดสวยนั้นเจ้าภิกขุตน นานอันจังพาจนแพ้ยังสานถูเจวากิเลสธรรมเถิง ยังใหญ่ยาธรรมอรหันตาพระเป็นอรหันตา ในวันทวนสองก็เฮอแก่เจ้าพี่โคตังหลายส่วนเจ้าเพียงโคตนเอินก็รับเอายังพาผืนนั้นแล้วก็เป็นอรหันตา การโตในกาลนั้นคนตั้งหลายก็ผ่านดำผ่านดายังเวงหันตามมัดยาแห่งพญาเจ้าและเพียงโคตั้งหลายกันจังผ่านดำผ่านดายังเวงานดังอันก็เอายังพาอันนั้นแล้วคันอิงในใจ ว่าพาเพื่อนนี้เป็นเหตุปัจจัยเพื่อเจ้าภิกขุตั้งหลายกำจัดตัดเสียยังกิเลสธรรมแลว่าอันแล้วก็กระทำยังพาเพื่อนนั้นเป็นจ้อและกลางไว้ประตูมุขวังวิหา น อัฏฐาราชาเวหาลังกันตาในกาลนั้นพญาเสด็จไปสู่เวงานหันยังจองอริยาอันอริยาเจ้าเพียงโคตั้งลายห่างปุกกลางไว้นั่นก็มาลำเปิงตน ว่าพระองค์เราใจมายังพาตั้งหลายงานเมพันหน้าต่างๆคนตั้งหลายป้อยบ่ยิบแขวนในตีหนึ่งตีใดและผูกหอยแขวนยังพา อันย่อมฝาดนันจาผืนนี้เฮอเป็นในที่สองนาเหตุใดงานจาลำเปิงดังนี้แล้วก็ถามคนตั้งหลายฟงเป็นอารามิกาคาอารามแล้วอารามิกาตั้งหลาย ฟงนั้นก็กล่าวว่ามหาราชกาแต่มหาราชเจ้าไม่โยอันเจ้าภิกขุตั้งหลายก็กล่าวว่าพายอมฝาดอันนี้กะตำเป็นกุณแก่เจ้าภิกขุตั้งหลาย ว่าอ่านแล้วพระยากล่าวว่าพาย่อมฝาดอันนี้กัดตำคุณนั้นใดแก่เจ้าภิกขุตั้งหลายอันจาคนตั้งหลายกล่าวว่าเทวาคาเดสามุติเตปดานาจามัง ผู้ข้าตั้งหลายก็บรู้แลเจ้าภิกขุตั้งหลายสิ่งเดียวหากโลในกาลนั้นพญาเข้าไปโสเจ้าภิกขุตั้งหลายส่งไปแล้วนั่งโยเตนหนึ่งถามว่าพันเตข้าแด่เจ้าโกตั้งหลาย อาชญาเจ้าโกตั้งหลายกล่าวว่าผ้าผืนนี้ก็ตำเป็นงานกุณแก่เจ้าสังโฆอันว่าหมู่พระสงฆ์อันใดเป็นเหตุแห่งพานนี้อันจาส่วนเจ้าภิกขุสงฆ์ กล่าวว่ามหาราชดุลามหาราชภิกขุตั้งหลาย500โตนาสไลเสิงพาเพิ่นเดแล้วก็ถึงอรหันตาพระเป็นอรหันตาไปในวัดสา อันนี้แลเหตุดังอันพาเพื่อนนี้กะตำเป็นคนมากนังแก่เจ้าภิกขุตั้งลายว่าตันโตอันเจ้าภิกขุทรงจะกล่าวย่อยังคนในภาจีวรอันเป็น จ้อแห่งอาราหันตาเจ้าตั้งหลายก็กล่าวว่ามาเกตังมะลังอาปันติงวิโลเตตังเทสวาอิสาจายังอัฏฐาการะนังโยนาเวตาปปาเลนังอันว่าปุกละยิงใจ ตั้งลายหันแล้วยังพาย้อมฝาดอันเป็นนาที่อยู่แห่งอาลาหันตาเจ้าตั้งลายอันบอดติดโดยมุลมนตีนกิเลสจะทำตั้งลายอันผู้กาละตั้งลายหาดทอดเสียนาย ที่ใดที่หนึ่งก็เปิงอลวาคบยำสิ่งเดียวอับวาเป็ดตวานาปาเปขังวันตามันเนนันตุโนอัตตาโนบากาตปาตังโนนังอาลาหันตากะจังปันนะโดยมีแต่แลนา เป็นเหตุเนื้อเจ้าเพโคตั้งหลายถึงยังอาละหันตาพละปานพระเสดและคาเสมสารจักโยกะธรรมและอโตโลขีญาณคบยำแยงันสัตตโลกยิ่งใจ อันไว้ยังพางานนั้นก็เปิงกะตำสิ่งเดียวและตั้งวัดทางพางานนั้นเป็นจอดใจแห่งอาลาหันตาเจ้าตั้งหลายก็มีและยายังโศกะโลตัง ลาจาอุเสเตอรหันตาจโลปาเรพุตเตอรหันเตตัสสมาโสปูจันนาละโหลาจาดุกาลามาลาดพายอมฟาดอันใด อัน ภิโคตั้งหลายหากปกกลางดินไปบนพายอมฝาดนานนอาลาหันตาเจ้าตั้งหลายหักบัวละพวกนุ่งถาดลงและเหตุดังอันพายอมฝาดผืนนานก็เป็ น ที่กวันสังกาลปูจาและส่วนเจ้าภิกขุสงฆ์ก็เทศนาธรรมแก่พญาสตาติสาโดยนัยยะมีตนว่าดังนี้ตั้งสวดตวาโสมานุโสลาจาพญาสตาติสะได้ยินกาม อานันเมราชโมนราชมโนลดโสมานัตอาภิลมจมจื่นยินดีบานงามแล้วถามว่าพางานนั้นปงกะละผู้ใดเฮอเป็นตานันจาเจ้าภิกขุตั้งหลาย ได้ยินกรรมานั้นก็กล่าวว่ามหาราชดูกาลามหาราชยิงผู้หนึ่งเจอว่าธรรมาเป็นยิงผู้ทุกข์ไร้เข็ญใจอยู่ในบ้านนั้นเจอว่าสิวกาม เฮอพางานนี้ยิงโพนั้นหากเฮอเป็นตานลาจาพญาได้เย็นดังอันก็เฮอเรียกหามายังยิงผู้นั้นแล้วก็เฮอยังเข้าของอันมากแก่ยิง ผู้นั้นแล้วกัดตำยังบานสิวากามนั้นบริโภคส่วนไรแล้วก็เฮอแก่เยงโพดนั้นแล้วตาโตปัฏฐายาจำเนียนแต่นั้นไปไปนาบานนั้นก็ได้ชื่อว่าธรรมาสิวากาม หนึ่งประการหนึ่งพญาก็ตั้งเยงผู้นั้นไว้ในตีอันเป็นแม่แห่งตนแล้วเฮอได้สั่ง ยังสลีสัมปันติอันใหญ่จำเนียนการ ถ้าหลาบเสียงเจวิตแห่งตนก็เมียนอาโยโจติจากเมืองคนก็ได้เอาตนไปเกิดในเทวโลกไปบนเกิดเมืองฟ้าสีธรรมาภวะโตสัมปติเตปะกังจลัง ก็เตโสมนางันว่าบานเองรันผู้ตกไล่เข็นใจหากเฮอแก่เจ้าเพโคโสอันมีเส้นเป็นตีลักมันแก่นมีงานุภาพแห่งธรรมแต่และธรรมาส่วนอันว่า นางผู้ชื่อว่าธรรมาก็ได้ยังภาวะสัมปติสัมปตญาณก็ได้ภาวะอันเป็นปัจจุปันนาคือเข้าของเงินคำมันมากนักกันว่าจุติตายจากเมืองคน ก็ได้เอาตนไป เกิดในเมืองฟ้า คือยอดอันเป็นความสุขแห่งตน สิขาเปแม้นว่าเจ้าภิกขุตั้งหลายก็ได้ถึงยังสาวะอันว่ากิเลสธรรมตั้งหลายตั้งมวลหากเสียงก็ได้เป็นอรหันตา500 ตนธรรมยกากาถาแห่งนางธรรมาอันมาในมาทุลสวายนี้ผูกทวนแปดก็บังคมสมเร็จสเด